สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ เป็น Sales Executive อยู่ที่เบนซ์ราชครูค่ะสำหรับเบนซ์ราชครูนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอย 10 ค่ะ ติดกับตึกอารีฮิลเลยนะคะ เดินทางมาสะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าจะเป็น BTS ก็ได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แป้งจะพาทุกคนไปทัวร์คาเฟ่ที่ย่านอารีค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโชว์รูมของเรามากๆเลยค่ะ และไปกับรถคู่ใจนะคะ จะเป็นรถยนต์ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic คันนี้เลยค่ะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เหมาะกับการขับในเมืองมากๆเลยค่ะ เป็นรถยนต์ที่เล็กกระทัดรัดคล่องตัวนะคะ เห็นภายนอกคันเล็กแบบนี้นะคะ แต่ว่าภายในอะค่ะ กว้างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เป็นสไตล์รถยนต์ระดับหรูของ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic คันนี้เลยค่ะ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะ ถึงจะมีขนาดเครื่องเพียง 1,332 ซีซี แต่มีกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้าเลยค่ะ ซึ่งส่งผลให้อัตราเร่งที่ตอบสนองค่อนข้างไว และรองรับการใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ ไม่พูดเยอะแล้วดีกว่าค่ะ เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แคมป์ Cafe Ari นะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์ camping น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวแป้งพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่ชื่อร้านว่าชวนพิสมัยนะคะ ร้านนี้จะตกแต่งแบบสไตล์แบบวินเทจวินเทจค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งตามช่วงเทศกาลต่างๆด้วยค่ะ อยู่ในซอยเจริญพร1นะคะ ตรงเข้ามาสุดซอยได้เลยค่ะ เดี๋ยวแป้งขอไปทานเค้กก่อนนะคะ บ๊ายบาย ค่ะและสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz A-Class A200 AMG Dynamic นะคะ ก็เป็นรถยนต์ที่ขับง่ายขับสนุกแรงเร้าใจค่ะ ด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กที่คุ้นเคยนะคะ ในราคาเพียง 2,150,000 บาทค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ จองรถภายในเดือนกุมภาพันธ์และรับรถภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 59,900 บาทค่ะ ด้วยโปรแกรม MyStar ค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถระหว่างวันที่ 14-19 กุมภาพันธ์นะคะ รับรถภายในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ มีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลอีกเป็น Gold Course Omakase อีก 5 รางวัลนะคะ หรือเป็นดินเนอร์สุดหรูที่ซีล็อกโคเรอบัวอีก 4 รางวัลเลยค่ะ มาสัมผัสรถจริงได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ที่เบนซ์ราชครูค่ะ โทร 02-617-1212 นะคะ หรือว่าจะติดต่อแป้งได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เบอร์ 096-639-2695 นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณนะคะ